สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม นะ วันนี้ อ่า USTC พุ่ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน Luna C นะ พุ่งไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ถือว่าหลายคนก็ชื่นใจนะ บอกว่ามาตรงเวลาดีนะ สิบสี่ พฤศจิกาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมต้องสุกนะ ส่วนจะต้องกันแล้วนะ ราคาจะไปถึงไหน ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้นะ ต้องให้มันไหลไปเรื่อยๆนะฮะ ฉะนั้นมีเวลาจนถึงสิ้นปี ถ้าเกิด Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะฮะ มาเข้าในช่วงนี้พอดีนะ สมมุตินะ ถ้ามันเข้าในช่วงนี้พอดีเนี่ย มันจะช่วยหิ้วนะ หิ้วไอ้ที่มันขึ้นอยู่แล้วเนี่ยไปต่อด้วยนะ ซึ่ง Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมาไวๆนี้ ถ้าอาทิตย์นี้เนี่ยข่าวเงียบนะ ถ้ามันเงียบนะ มันเงียบนะ ให้คิดไว้เลยว่ามันต้องมีอะไร วันนี้เองเนี่ยในเอ่อ Coin Market Cap นะฮะ รู เอ่อ USTC Luna C แล้วก็ Luna สอง เนี่ย ติดอันดับนะของเหรียญที่มีมูลค่าเพิ่มมากนะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ โตขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ติดอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง อันดับ สาม แล้วก็เลื่อนเล้งขึ้นมาค่อนข้างสูงนะ จากร้อยกว่าๆขึ้นมา เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบสี่ นะ เก้าสิบเอ็ด อยู่หนึ่งในร้อยอยู่พอดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนนี่ดีด้ายอยู่พอสมควรสำหรับวันนี้นะแต่บางคนก็ไม่ได้ถือ เอ่อ USTC ไว้จริงๆ มันก็มีข่าวฝัดออกมาหลายคนก็หาคำตอบ เอ๊ะ มันขึ้นเพราะอะไรเนี่ย วันนี้เราจะมาดูข่าวกันว่ามันสรุปแล้วเนี่ยมันขึ้นเพราะอะไรก็หลายๆคนก็หาคำตอบอยู่พอสมควรนะฮะ ศพกระดิกได้หรือวันนี้เป็นวันลอยกระทงนะ พระจันทร์เต็มดวงนะ เออ มันก็ขึ้นเพราะพระจันทร์หรือเปล่านะ ลูน่าลูน่าด้วยนะ อันนี้ก็เป็นตลาดนะ ภาพรวมตลาด เรามาดูเหรียญเหรียญหนึ่งฮะ เหรียญนี้เนี่ยถามว่าก็เป็นคอยเหมือนกันนะ อ่า ถ้าผมเข้าใจผิดก็ชี้แจงไปแล้วกันนะฮะ แต่ปัญหาก็คือว่าที่ผมจะชี้ให้เห็นคือเหรียญนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ เออ ยังไม่ถึงหนึ่งสตางค์ด้วยซ้ำนะ เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ตัวแล้วก็หก ไม่ต่างอะไรจาก Luna C ฮะ อ่า ต่างกันอย่างเดียวคือตัวอุปทานนะ อุปทานเขาน้อยกว่า แต่ถามว่าเหรียญนี้เนี่ยโตขึ้นภายในหนึ่งปีเนี่ยนะฮะ จากเอ่อราคาไม่ถึงหนึ่งสตางค์นะ ไปที่สี่บาท ไปที่สี่บาทเลยนะ สี่บาทนะ สี่ เอ่อ สี่สิบ สตางค์นะ ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร เติบโตภายในหนึ่งปีเนี่ย ประมาณ หกหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ที่บอกไม่เป็นไปไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เออ ฉะนั้นต้องดูหลังจากนี้นะ แต่ Luna C มีอุปทานเยอะกว่า นะ แต่ด้วยความว่า เอ่อ ตัว Luna C เองเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านะ มันถูกปูพื้นฐานเอาไว้เยอะนะ หลายคนก็กล่าวว่า เอ๊ะ มันเป๊กกันหรือยัง จริงๆยังนะฮะ หลายคนก็ถามนะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ แผนการเป๊กที่มีการเสนอกันเนี่ย จะเป๊กกันอยู่ที่สองเซนเนี่ย แต่ USTC มันปาขึ้นไปหกเซน นะปาขึ้นไปหกเซนนะอ่าแล้วบางทีก็ถึงเจ็ดเซนเลยด้วยซ้ำมันจะเป๊กกันได้หรือยัง มันก็มีข่าวฝัดอยู่ข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะมันเกิดจากกรณีที่เอ่อ node บาง node นะถือเอ่อ USTC ค่อนข้างเยอะนะแล้วราคาที่ขึ้นไปตรงนี้เราก็ไม่รู้มันขึ้นไปเพราะอะไรนะถ้าเขาอาจจะเทขายนะเทขายไอ้ตัวเอ่อ USTC มานะมาซื้อ Luna C เพื่อเอาเข้าไป stake เพิ่มอำนาจโหวตนะเพราะว่าอำนาจโหวตเนี่ยในใน Luna Classic เนี่ยรู้สึกว่าจะมี node แปลกๆเข้ามาเยอะนะฮะนี่ก็ถือว่า ถามว่าเรื่องดีไหมมันก็เรื่องดีแหละเพราะว่าค่าสัมประสิทธิ์นากาโมโต้มันเพิ่มมากขึ้น เราไปดูอุปทานกันนิดนึงนะอุปทานเนี่ยมันมีขนาดวันนี้นะฮะพุ่งมาสองวันเนี่ยนะเออมีการเผาไปอยู่ประมาณสองร้อยล้าน Luna C นะส่วนตัวเอ่อ USTC เผาเยอะอยู่พอสมควรนะนี่คือแท่งที่มีการเผานะฮะอ่าสองวันติดๆกันนะอ่าเนี่ยมีการเผานะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอ่าสิ่งที่ จะรู้ว่าว่าตัว Binance เนี่ยสนับสนุน Luna C ต่อหรือไม่เนี่ยก็คงต้องรู้หลังจากนี้นะว่าเขาจะเผาให้เราไหมถ้าเขาเผาให้นะก็แสดงให้เห็นว่าเขายังสนับสนุน Luna C อยู่นะฮะแต่ก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะนะอันนี้ก็เป็นข่าวนะก็มีรายงานว่า ซี อี โอ คนใหม่เนี่ยจริงๆก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุน Luna C ภายใต้ Binance Team นะอันนี้ก็เป็นการกล่าวข้อข้อมูลนะต้องรอดูหลังจากนี้ว่าเขาเผาไหมแต่ก็มีการยืนยันนะว่าเผาแน่แต่ต้องรอดูวันที่หนึ่งถ้าวันที่หนึ่งเผาก็คือก็เหมือนเดิมฮะแม้จะเปลี่ยน ซี อี โอ ก็คงยังเผาต่อไปแต่วันนี้ข่าวหนึ่งซึ่งมารองรับ USTC ที่ราคาขึ้นก็คือตัว Binance เองเนี่ยก็มีการเพิ่มนะเอ่อ X นะค่า X นะเอ่อของ USTC ให้มีการเทรดเพิ่มมากขึ้นนะแล้วในบาง Exchange เนี่ยก็มีการฝากนะ USTC แสดงว่า ต้องการเอา ยู เอส เอ่อ USTC ไปหมุนมั้งฮะก็ให้มีการ stake บ้างฝากบ้างระยะสั้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะว่ากันไปนะบาง Exchange ตอนนี้หลายคนก็หาคำตอบอยู่นะว่าสรุปมันพุ่งเพราะอะไร USTC มา Luna C จะตามมาขนาดที่แท่งบ้องหลาหรือไม่นะก็ต้องว่ากันไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่หลายคนก็ดีด้าอย่างที่บอกอะดีด้ากันตั้งแต่เมื่อคืนนะเพราะว่ามันพุ่งรอบแรกเนี่ยหลายคนที่ซื้อ Luna C ไว้ USTC ไว้ก็ยิ้มนะยิ้มแก้มปิเลยนะบางคนนี่ถือไว้เยอะมากนะอ่านี่ก็ถือแท่งแท่งที่เราเห็นนะฮะ สูงลิบลิ่วเลยนะขึ้นไปประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าเยอะอยู่พอสมควรตรงเวลาฮะอังคารต้องศุกร์นะอย่างที่บอกว่ามามันไม่ได้มาช้าหรอกเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยมันใช้เวลาอยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์ กว่ามันจะขึ้นนะฮะอังคารต้องศุกร์เนี่ยเก้าสิงหามันมาขึ้นปลายเดือนประมาณแปดกันยานะใช้เวลาเดือนหนึ่งอันเนี้ยอังคารมันเพิ่งย้ายวันที่ สิบห้า สิบหกพฤศจิกายนนะ เออวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมันขึ้นแล้วอ่ะนะถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วเพราะด้วยความว่ามันไม่มีราหูคายอยู่ด้วยแต่หลายคนก็มองว่าแผนที่มีการเสนอ peg อยู่ที่หนึ่งเซนเนี่ยแล้วขยับเป็นสองเซนสามเซนสี่เซนเนี่ยมันจะ peg กันได้หรือยัง อันนี้ก็น่าคิดนะมันก็น่าคิดบางคนก็มองว่าเอ๊ะไอราคาที่ขึ้นเนี่ย มันเปิดการ peg หรือยังอันนี้ไม่รับรองนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะบางคนก็มองว่า มันเป็น node บาง node เนี่ยเก็บ USTC ขึ้นแล้วก็ปั่นอ่านี่ก็ว่ากันไปเพราะข่าว FUD มันเยอะฮะเพราะมันหาเหตุผลไม่ได้นะพอหาเหตุผลไม่ได้ไม่รู้มันขึ้นเพราะอะไรหลายคนก็บอกศพกระดิก มันกระดิกเพราะอะไรก็ยังไม่รู้ เนี่ยแหละอังคารต้องศุกร์มันก็ได้แค่เกณฑ์อย่างเงี้ยส่วนจะมันจะขึ้นเพราะอะไรเราไม่รู้นะเราไม่รู้เราก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะไปได้แค่ไหนนะอันนี้ก็หลายคนก็อมยิ้มนะคนที่ถือ USTC จำนวนมากๆจริงๆผมมีอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน USTC ซื้อไว้ตอนมันต่ำๆอ่ะเพราะมองว่าถ้าเกิดมัน peg กันหนึ่งดอลลาร์จริงๆเนี่ยคุณมีถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะ USTC เนี่ยอ่าหนึ่งดอลลาร์คุณก็ได้เยอะแล้วนะเอออันนั้นผมก็เอาไว้หวังยาวๆเนอะเอออีกข่าวหนึ่ง นะฮะโค้ดบูธนะ อ่าเหรียญที่ตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรกาวไม่ขึ้นนะแต่เหรียญที่ตัวเองทิ้งเนี่ยกลับขึ้นนะก็มาหาเหตุผลอยู่สำหรับโค้ดบูธเนี่ยตัวโค้ดบูธเองก็ไปโทษโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่มีการแจก AirDrop เนี่ย USTC อะไรประมาณนี้ซึ่งในรายละเอียดผมก็มองว่ามันยังไม่ชัดเจนนะฮะอันนี้ก็แสดงความยินดีกับหลายๆคนที่ถืออ่า USTC นะส่วน Luna Sea บางคนบอกอ้าวขึ้น USTC แล้ว Luna Sea ไม่ตามไปด้วยหรือจริงๆสองเหรียญนี่มันเป็นเหรียญวันเกิดเดียวกัน นะฮะก็คือวันที่ ยี่สิบสามเมษายนปีหกหนึ่งนะเวลาเที่ยงเพราะมันใช้ วันเกิดเนี่ยตาม วันจดทะเบียนบริษัทนะฮะบริษัท Terraform Lab ที่สิงคโปร์นะอ่าว่ากันไปเนาะนี่ก็เป็นข้อมูลนะแล้วก็เป็นข่าวลือต่างๆที่มีการ FUD กันจริงๆแล้วเนี่ยตัวคนที่เสนอแผนเรื่องการ peg ที่สอง สองเซนเนี่ยนะฮะ มันเขาผมว่าไอ้ข้อความตรงนี้ ที่มีการบอกว่าเป็นการสร้าง pool แบบเล็กๆเพื่อให้ราคามัน FOMO เนี่ย ผมว่ามันเป็นการกล่าวหากันเกินไปนะมันเหมือนเป็นการตอบโต้กันแล้วไปหยิบเอาข้อความบางส่วนในการตอบโต้มา FUD กันนะมันเหมือนเอาง่ายๆมันขึ้นใช่ไหมเหรียญตัวเองกาวไม่ขึ้นใช่ไหมฮะแต่เหรียญที่ตัวเองทอดทิ้งเมื่อก่อนนี่โอ้ไอ้นี่มากนะ อะไรนะสนับสนุนมากพอไม่ขึ้นนะก็ตัวเองก็ทิ้งไปก็ไปกาวเหรียญอื่นพอเหรียญตัวเองไม่ขึ้นก็มา FUD เหรียญที่ตัวเองเคยกาวนะก็แปลกดีเหมือนกันสำหรับบรรดาเหล่านี้แต่มันมีอยู่อันหนึ่งที่น่าสนใจไม่เกี่ยวข้องกับ Luna Sea นะ เกี่ยวข้องกับ Ripple จริงๆ Ripple เนี่ย เออผมจะบอกอย่างนี้นะมันมีข้อน่าสนใจอย่างหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นคลื่นแทรกนะคลื่นแทรกให้ ตัว Ripple เนี่ยเขามีโครงข่ายกับเอ่อ กับนักการเมืองนะในคดีก่อนๆเนี่ยมีการฟ้องนะฮะจะรวม Ripple เข้าไปเป็นหลักทรัพย์ด้วย แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะเมื่อไวๆนี้เนี่ย เซกนะฮะฟ้อง Kraken ฟ้อง Kraken โดยไม่มี เอ็ก อาร์ พี ปนเข้าไปด้วย Grayscale นะฮะซึ่งเป็นอันดับสามของผู้ถือบิตคอยน์มากที่สุดนะ อ่าคนแรกคือซาโตชินากาโมโตะนะตัดออกไปนะแล้วก็ Binance ซึ่ง Binance ก็เหมือนม้าวิ่งที่ถูกอ่ากรีดแข้งนะตอนนี้ก็รักษาแผลอยู่ ยังวิ่งไปต่อไม่ได้ก็เรียกว่าไปสกัดขาตัดเตะตัดขาให้เดินช้าลงนะ Grayscale เป็นอันดับสามนะ Grayscale เนี่ยบอกว่าใช้ เอ็ก อาร์ พี ในการสวิปเงินข้ามประเทศ อืมแสดงให้เห็นว่าเขามีสายสัมพันธ์ทางการเมืองอยู่นะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดีๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเจ้ามือแอบช้อน เอ็ก อาร์ พี อยู่อย่างลับๆฉะนั้นคุณก็ดูให้จงหนักนะ ส่วน Bitcoin นะฮะจะไปจบลงตรงไหนจริงๆ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยกำลังพักทำทำฐานนะก็คุณก็ดูกันต่อไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยทรงมันประมาณนี้เลยนะมันจะเป็น pattern ตามนี้เลยฮะเพราะว่ามันขึ้นไปหยุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหลังจากนี้ไปมันอาจจะพุ่งแล้วไปทำฐานต่อแล้วขึ้นต่อนะราคาจะไปจบตามตามภาพนี้นะซึ่งเจ้านี้เขาก็จริงๆเนี่ยเขากาวมาในอดีตเนี่ยถูกนะ เขากาวมาในอดีตถูกมากเลยเสร็จแล้วหลังจากนี้มาเนี่ยราคาจะเป็นอย่างนี้แล้วตกลงมา สี่หมื่นสองพัน อันนี้คือในอนาคตนะในอนาคตคุณก็ดูเอาแล้วกัน เอ่ออีกข่าวหนึ่งนะฮะก็ อย่างว่าแหละนะฮะช่วงนี้หลายคนก็กำลังฟุ้งซ่านนะอาจจะนอนไม่หลับพยายามดูพอร์ตบ่อยขึ้นนะบางคนเห็นเออมีข้อความในไลน์กลุ่มเนี่ยเออขึ้น แบบเป็นพันข้อความนะอย่างที่ลูกศิษย์บางคนบอกลูน่าขึ้นหรือไม่ขึ้นให้ดูข้อความในกลุ่มลูน่าถ้ากลุ่มลูน่าเนี่ยมีข้อความเยอะแปลว่าลูน่าขึ้นให้ค่อยไปเปิดพอร์ตอีกทีนะอันนี้ก็เป็นคุณจาวันนะได้มีการพยากรณ์ว่าราคาของลูน่าซีเนี่ยจะกลับขึ้นไปเนี่ยนะฮะทะลุแนวเดิมนะก็คือสองสตังค์อีกครั้งฉะนั้นเนี่ยใครที่เก็บในช่วงทำตัว W เนี่ยค่อนข้างกำไรนะอย่างที่บอกอะผมซื้อไปหมื่นหนึ่งได้กำไรมา ห้าพัน เนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นแป๊บเดียวเองนะฮะ อ่า ผมก็อยากให้มัน peg เร็วๆนะหลายคนก็รอ peg อยู่มูลค่าทรัพย์สินที่มีการซื้อในวันนี้เนี่ยนะฮะเติบโตไปถึงเออรู้สึกว่าจะไปถึงแปด แปดร้อยนะฮะแปดร้อยล้านนะแปดร้อยล้านนะดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้ Market Cap โตขึ้นไปขนาดนั้นเลยนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง หลายคนก็ ดีด้านะ เนี่ยราคาที่มันโฟโม่อย่างเงี้ยแท่งบ้องหลาอย่างเงี้ยที่เราเห็นนะเออราคาเนี่ยดีดขึ้นไปนะถึงห้าเซน ถ้าเกิด peg เนี่ยห้าเซนนะไอ้ทฤษฎีการ peg ห้าเซนก็แปลว่าลูน่าก็มีโอกาสถึงหรือไม่งั้นก็มีวิธีหนึ่งฮะ ก็คือให้อ่า USTC เนี่ยขึ้นไปถึงนะใกล้ๆหนึ่งดอลลาร์ก่อน แล้วใช้นะปริมาณ USTC ที่หนึ่งใกล้ถึงหนึ่งดอลลาร์เนี่ยดึง ดึง Luna Sea ไง ดึงมูลค่ามันขึ้นมาให้เร็วขึ้น นะมันอาจจะไปเกินหนึ่งบาทก็ได้ อย่างเหรียญเมื่อกี้เนี่ยราคานะฮะต่ำกว่า Luna Sea Luna Sea เคยถึงสองสตางค์นะ แต่เหรียญนั้นน่ะนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะ อ่า ยังไปถึงสี่บาทนะ ฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ในอนาคตมันอาจจะดึงกันเองก็ได้ คุณต้องดูระบบหลังจากนี้ ผมเชื่อช้าเร็วฮะ พวกบรรดา dev ต่างๆนี่ไงเขาต้อง อ่า ต้อง peg นะ ช้าเร็วไงก็ต้อง peg ฮะ ส่วน LBank เองเนี่ยก็ได้มีการปรับนะ ตั้งค่าในการเทรดแบบ future เนี่ยขึ้นไป ยี่สิบ เอ็กซ์ นะ เออ ชุมชนก็ หาข้อเสนอในการแก้ไขต่างๆนะ ว่ากันไปจริงๆ ผมก็มองตอนนี้เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ เออใน Terraform Lab เนี่ยก็มีการพูดถึงว่า อืม บางทีเนี่ยมันอาจจะมีกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยนะฮะ ใช้ช่วงจังหวะนี้ในการปั่นราคาได้นะ คุณก็ต้องระมัดระวังหน่อย แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งสำคัญเลย มีการพูดถึงว่าจะมีการสร้าง ยู เอส ที ซี เวอร์ชันสอง ซึ่งเรื่องนี้ไม่จริงนะ ให้ระมัดระวังให้มาก ระวังนักต้มตุ๋นที่ใช้พื้นที่เหล่านี้ในการโฆษณา อันนี้ก็เป็นการแจ้งจากบรรดากลุ่มที่อยู่ใน Terraform Lab นะ ถ้า ยู เอส ที ซี เวอร์ชันสอง ไม่มี ก็แปลว่า ยู เอส ที ซี เวอร์ชันแรกอะสิ ถ้าเขาพูดบอกว่า ยู เอส ที ซี สอง ไม่มีใช่ไหมฮะ แสดงว่าแรกมี ฉะนั้นมันอาจจะขึ้นเพราะสาเหตุนี้ หรือขึ้นเพราะสาเหตุที่มีการพูดเมื่อกี้นี้ก็ได้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณที่เป็นคุณเต็งเนี่ยที่เป็น ซี อี โอ นะ เออ คนปัจจุบันของ Binance เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการและเป็นรายใหญ่ด้วย ไม่แน่นะฮะ เขาอาจจะเคยสนับสนุนโปรเจกต์นี้ในอดีตก็ได้เป็นคนสิงคโปร์เหมือนกันนี่นะ เราลองไปย้อนดูนะฮะ มีรายงานว่า ซี อี โอ หรือคุณเต็งเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่ใหญ่ที่สุด Luna Sea ภายใน Binance ว่ากันไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งค่อนข้างกาวอยู่พอสมควรเนาะ อ่านะอันนี้ก็ถือว่า เออยิ้มได้นะ ยิ้มได้เออ ผมก็สบายใจนะ ที่มันขึ้นตรงเวลา เพราะว่าจะได้ไม่มีลูกศิษย์คนไหนเนี่ย มาวุ่นวายกับผมมากนะ นี่ก็ถือว่าได้นิ่งๆอยู่พอสมควร ส่วนจะไปถึงแค่ไหนก็แล้วแต่บุญแต่กรรมมาละฮะ แต่ขอขอให้มันมาตรงเวลาก็เป็นอันใช้ได้นะ อย่างที่บอกนะฮะ Binance นะเพิ่มนะเออเปิดฟิวเจอร์นะเป็น ห้าสิบ เอ็กซ์ นะให้สำหรับตัว อ่า ยู เอส ที ซี นะถือว่าเป็นการใช้จังหวะนะ แต่ใน ข่าวอื่นเนี่ยก็ค่อนข้างงงอยู่พอสมควร อย่างก็เอ่อ Binance Alert นะก็ได้มีการแจ้งว่า เอ๊ะ มันมีการ peg กันแล้วหรือยังนะอ่ามีการ peg กันแล้วหรือยัง นะฮะส่วน Gate ไอ โอ เองก็บอกว่าเนี่ยนะฮะ ยู เอส ที ซี ติดอันดับหนึ่ง Luna Sea อันดับสอง Luna สอง อันดับสาม ถ้าเอาสามเหรียญนี้มา peg กันนี่คงจะสนุกน่าดูอยู่พอสมควรเนาะ อืออันนี้นะฮะเป็นทรัพย์สินค้ำเพราะอะไรฮะ อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ Luna สองเนี่ยถูกอัดสภาพคล่องเข้าไปเนี่ยรวมๆกันประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมๆนะ อ่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แปลว่าเป็นทรัพย์สินที่มีทรัพย์มีมูลค่าค้ำอยู่นะ ก็เอาไอ้นี่แหละมาค้ำนะ แล้วไอ้พวกนี้ตึงกันนะ น่าคิดเหมือนกันนะ แล้วมันยังมีทรัพย์สินที่คงค้างอยู่ใน เอ่อ Terra Foundation Guard อีกนะ ซึ่งตอนนี้ เอ แวค ก็ราคาขึ้นใช่ไหมฮะ ส่วนสยามบล็อกเชนก็บอกว่าเนี่ยศพกระดิกนะ ก็มันไม่กระดิกหรอกมันไม่ตายนะ ส่วน CoinGlass นะ เอ่อ USTC ขึ้นมา สามร้อย นะ Binance เพิ่มคู่เทรดนะฮะ รู้สึกว่าข่าววันนี้ทั้งวันแล้วฮะ จะมี USTC นะ เพราะความตกตระหนกตกใจ ส่วน Binance เองก็เพิ่มนะ เอ่อ leverage นะ ห้าสิบ เท่านะ อ่า สนุกเลยคราวนี้นะฮะ ส่วนตัวแมวเหมียวนะ ก็พยากรณ์ว่า Luna Sea เนี่ย ขึ้นไปในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะขึ้นไปแล้วพักฐานแล้วขึ้นต่อนะ หมายเลขหนึ่งเนี่ยมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะฮะ ส่วน ราคาเนี่ยสำนักข่าวทุกสำนักนะฮะ ตระหนกตกใจขนาด Crypto Lover เองก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เราเรียนรู้และพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ ก็พลาดตรงที่ไม่ได้ซื้อละฮะ ส่วน อ่า ยู Today ก็ลงข่าวนะว่า USTC ทะยาน สามร้อย เท่า จริงๆถ้าไปพันเท่าเนี่ยมันคงจะสนุกน่าดู ส่วนราคาของ Luna Sea ต่อจากนี้เนี่ยนะฮะ แนวต้านของมันเนี่ยจะมีอยู่ สอง จุดด้วยกันนะ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าทะลุนะฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน ไปได้ ก็จะไป หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ไปต่อเลยฮะ สามหมื่น แล้วก็ไปต่อ ห้าหมื่น นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าจะทะลุสถิติเดิมอีกครั้งไหมนะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารสำหรับ Luna Sea คงไม่มีข่าวอะไรมาก ก็คงจะให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะชื่นมื่นกันไปก่อน ก็ต้องดูว่ามันจะไปถึงไหน อังคารต้องศุกร์เราอะนะฮะ ก็มีเวลาอยู่ในช่วงนี้นะฮะ ตั้งแต่วันที่ เอ่อ สิบสี่ พฤศจิกาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาจริงๆกรอบของมันจริงๆเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาหกหก นะฮะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด นะ ซึ่งหลังจาก Bitcoin Halving พอดีนะ แล้วก็มีคำถามต่อไปอีกว่า เอ่อ Luna Sea ยังคงถือต่อไปได้ไหมได้ฮะ ยังมีรอบเดือนมิถุนากรกฎาแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง จะคือแบบแบบเนี้ยอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่จบแค่นี้อังคารมันวนมาทุกปี ฉะนั้นเนี่ย Luna Sea มันก็จะไต่ราคาไปเรื่อยๆด้วยอังคารต้องศุกร์ทุกๆปีนะฮะ หนึ่งปีมันจะเกิดหนึ่งครั้ง หนึ่งปีมันจะเกิดหนึ่งครั้งนะ อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ